สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 6 ธันวาคมครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคาเป็นงัวยกชุดเด้อ ชุด 3 โตครับ ชุด 3 โตครับ แม่ลูกแล้วก็แม่สาวน้อยหนึ่งโตครับ ยกชุดครับ ไปนำกันเลยครับ เพราะว่างัวนี่เป็นงัวคอกเดียวกันครับพี่น้องครับ พี่น้องกันเด้อ พี่น้องกันครับ ชุดนี้เป็นชุด 3 โตครับพี่น้องครับ เปิดไว้ 28,000 เท่านั้นครับ 28,000 ส่งฟรี 200 โลครับ นี่คือราคาขายเลยครับพี่น้องครับ เอาเป็นราคาขายเลยครับ ขาย 28,000 ครับ ชุดนี้ครับ มีแม่ลูกโคมหนึ่งครับผมครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่สาวน้อยก่อนครับ แม่สาวน้อยอายุ 6-7 เดือนครับ ตัวนี้หย่านมแล้วเด้อ 6-7 เดือนครับ ลำตัวยาวดี สีแดงดี ใส่เมาให้เรียบร้อย บือลึงย่านตาสะ ความสูงอยู่ที่ 110 เซนครับตัวนี้ สาวน้อย 110 เซน ใส่เมาให้เรียบร้อย เบิ่งครับโครงสร้าง โครงสร้างสีแดง สีแดงดีครับ สีแดงดี เป็นงัวคอกเดียวกันครับ ตัวนี้แยกมาครับ ตัวนี้ครับ คอกเดียวกัน ยกชุดครับพี่น้องครับ ยกชุด 3 ตัว 28,000 ครับ นี่มีแม่ใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตัวนั้นสูง 140 สูง 140 ครับ อันนี้ลูกเพิ่นครับ เป็นลูกสาวเด้อ ตัวนี้ครับ เป็นลูกสาว ไล่กับบลูก ลูกสาว ลูก นี่ลูกสาวครับ ลูกสาวเป็นลูกเพศเมียครับ อย่าหยอกกัน แม่โครงสร้างใหญ่ครับ แม่ตัวนี้ครับ นี่แม่ตัวนี้ครับ ชุดนี้ครับ 28,000 เท่านั้นครับ ส่งฟรี 200 โลครับ นี่ครับ ยกชุดเลยครับ 28,000 ครับ ส่งฟรี 200 โลครับ พิกัดบ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ โคมนี้ลูกเพิ่งได้เดือนกว่าครับ เดือนกว่าสิเข้า 2 เดือนเด้อ โคมนี้ครับ แม่นี่ใหญ่ดีครับ แม่นี่ครับ ใหญ่ดี สูงดี สูง 140 โคนดี อ่างดีครับ 28,000 ครับ ชุดนี้สิได้งัวสามตัว แล้วก็ได้ส่งฟรี 200 โลเด้อพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับ สุดคุ้มครับ โคมนี้ครับ สุดคุ้มครับ ชุดนี้ครับ สุดคุ้มเลยครับ นี่ ได้แม่สาวน้อยงามๆ ไปอีกหนึ่งโตครับ สีแดงๆ ครับ นี่ครับ สีแดงๆ เพศดำๆ ครับ กับชุดแม่ลูกอีก ลูกสิเข้า 2 เดือนแล้วครับ แม่สูง 140 เขาลูบๆครับ เขาบ่สามัคคีกันดอก ไปคนละทางครับ ตัวหนึ่งเขาขนเงิน ตัวหนึ่งเขาขนทองครับ ซี้ไปคนละทางครับ ลูกมีจุดเด่นครับ นี่ครับ เป็นจุดพญางัวครับ อยู่ด้านหลังครับ เฮาเอิ้นให้มันดีก็คือดีครับ เป็นจุดเด่นครับ เป็นจุดของพญางัวครับ กินเฟืองดีแฮงครับ กินเฟืองดีแฮง ถ้าพี่น้องซื้อมื้อนี้บ่ครับ บ่าวตึงแถมให้เลยครับ ค่าพยาธิบำรุงครับ แม่นี่ครับ เพราะว่ามีหมากเห็บหลายครับ หมากเห็บหลาย เดี๋ยวฉีดค่าให้ไปนำครับ ถ้าซื้อมื้อนี้ครับ สนใจโทรมาเด้อ คุณพ่อคุณแม่อยากได้งัวไปเลี้ยง ชุดนี้ 28,000 ถูกๆครับ ส่งฟรีให้อีก 200 โล กินเฟืองกินหญ้าดี ถกถอนเฮาประกันให้อยู่แล้วครับ 15 มื้อครับ นี่ครับ ชุดนี้ครับ 28,000 สนใจโทรมาครับ งัวเป็นตาเลี้ยงครับ กินห้ำเป็นหมดทุกโต ยกเว้นตัวน้อย กินได้แต่นม ตัวนี้ก็กินเป็นครับ ห้ำครับ สาวน้อยแดงๆครับ 7-8 เดือน อายุ กกหางเงาหางดำดี มีเมาให้เรียบร้อย กีบเล็บข้อเท้างาม น้ำรางสวย ยกชุดครับ 28,000 ครับ 28,000 เด้อ ยกชุดครับ สนใจโทรมาครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ชุดนี้ครับ 28,000 ครับ ส่งฟรี 200 โล เป็นราคาขายเลยครับ นี่ครับ งามดีครับ สาวน้อยนี่งามดี ขายไปนำกันเลยครับ แม่นี่ใหญ่ดีครับ แข้งขาใหญ่ โครงสร้างใหญ่ โพนดี นมสี่เต้า นมสี่เต้า นมสี่เต้าครับ อันนี้เป็นลูกสาวครับ เป็นลูกสาว เป็นลูกสาวเพิ่นครับ เป็นลูกสาวแม่นี่แหละครับ แม่กำลังกินเฟืองอยู่นี่ครับ โอ้ กินเฟืองดีแฮงครับ พิกัดบ้านนาหว้าเด้อครับเด้อ คอกงัวบ่าวตึงครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 6 ธันวาคม บรรยากาศภายในคอกงัวครับ ขายยกชุดครับ 28,000 พี่น้องสนใจครับ คุณพ่อคุณแม่อยากได้ชุดนี้ไปเลี้ยง กะโทรมาครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งให้ครับ หูดีครับแม่นี่ครับ สาวน้อยหูดี นี่ครับ หูดี หูดี เชื่องดี บือลึงย่านตาสะ 28,000 ครับ ยกชุดเด้อ สนใจโทรมาครับ ชุดนี้ครับ ชุดสามโตครับ แม่ลูกหนึ่งโคมแล้วก็สาวน้อยอีกตัวหนึ่งครับ 28 เท่านั้นครับ นาซื้อนาเลี้ยงครับ นาซื้อนาเลี้ยง โอ้ กินเฟืองดีแฮงแม่นี่ ขนาดเฟืองเก่านี่นะครับ บ่ทันให้กินเฟืองใหม่ครับ กินเฟืองเก่าไปก่อน นี่ลูกเพิ่นครับ ลูกสาวเด้อครับ เพิ่นได้ลูกสาว เกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับตัวนี้ครับ ขึ้นรอบต่อไปให้พี่น้องอัดพ่อพันธุ์หลอดไปเลยครับ เพราะว่าแม่ใหญ่อยู่แล้วครับ แม่ครับ นี่ครับ เขาบ่สามัคคีกันเด้อ ตัวหนึ่งสีเงิน ตัวหนึ่งสีทอง พู้นครับ เขาครับ หายากครับ เขาแนวนี้ อาคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็คงสิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับ อยู่ดี